ลุงครับทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับ
อ๋อเดี๋ยวคิดกันนะ
พรุ่งนี้กินฟรี เฮ้ยลุงน้ำหมดเนี่ยพรุ่งนี้กินฟรีเหรอครับ
ใช่เฮ้ยอย่าพลาดเชียวนะเว้ย
ทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรีบมาเลย
ได้อย่าลืมล่ะ ทั้งหมดก็40 บาท
40นี่ครับ40พอดี เจอกันพรุ่งนี้ครับลุง
ได้ อย่าลืมนะ
ลุงครับผมมาตามสัญญาแล้วนะ งั้นผมเอาขวดหนึ่งนะลุง
เอาเลย
โอ้ย โคตรอร่อยอ่ะของฟรีอ่ะขอบคุณมากนะลุงนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ได้จ่ายตังค์
อะไรลุงจ่ายอะไรลุงเป็นคนบอกเองว่าพรุ่งนี้กินฟรี
แกอ่านป้ายนะพรุ่งนี้กินฟรี แต่วันนี้ไม่ฟรี
โอ้ย อ่ะเอาไป
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอีกอะลุง
ขวดละ15ขาดไปอีก5 บาทมา
5 บาท มีแล้ว
ใช้เยอะ
ไม่
อ่ะ ทำหน้าแบบนี้มึงไปซีเลงที่ไหนมาไว้พบ
โอ้โหพี่ผมโดนหลอกมาดิ
อะไรวะ
หลอกกันได้ลงช่วงนี้เงินแม่งยิ่งหายากๆอยู่
มึงโดนไปเท่าไหร่วะ
15 บาทเนี่ยพี่
โถ่เอ้ยกูก็นึกว่าจะโดนเยอะ
โอ้ เย้เรื่องเงินน่ะผมไม่อะไรหรอกแต่มันเจ็บใจอะดิ ไอ้ลุงแก่นั้นมันเหลี่ยมใส่ผมไม่รู้ว่ามีใครโดนไปแล้วบ้างเนี่ย
มึงอย่าบอกนะว่าร้านไอ้ลุงแปะที่มันอยู่หน้าปากซอยอะ
ใช่ดิพี่ใช่เลย
ไม่ ไอ้ลุงนี่แม่งหลายรอบละแม่งหลอกหลายคนละคราวนี้แม่งเสือกมาโบ๊ะน้องกูแม่งเดี๋ยวกูจัดการ
เฮ้ย พี่จะจัดการมันยังไงวะ
เดี๋ยวมึงก็คอยดูก็แล้วกัน
พี่แม่งโคตรสุดอะ
สวัสดีครับลุง
หวัดดี
ผมได้ข่าวมาว่าร้านลุงเนี่ยให้กินน้ำฟรีอะครับ
เอ้าแน่นอนนี่แกดูป้าย พรุ่งนี้กินฟรี ไม่เห็นก็ตาบอดแล้ว
พรุ่งนี้กินฟรี
เอาแน่นอนนี่
ได้ลุง เดี๋ยวมาไปอำเภอแป๊บ
อยากไปก็ไปดิบอกมา บ้า เฮ้ยใจเย็นๆหนุ่มเดี๋ยวน้ำก็ติดคอตายหรอก โอ้โห
พอก่อนลุงแค่3 ขวดนี้ก็เต็มกระเพาะละ ไปละ
เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ได้จ่ายตังค์
เอาลุงแล้วเรื่องอะไรผมต้องจ่ายอ่ะลุงบอกเองไม่ใช่เหรอว่าพรุ่งนี้กินฟรี
ใช่ไงพรุ่งนี้กินฟรีแต่วันนี้ไม่ฟรี
ฮะ <laughs> ก็ผมนี่ไงพรุ่งนี้ ถ้าลุงมีตาละก็คงจะเห็นนี่แบบโฟร์ดีนะ
นายพรุ่งนี้มีชำนาญ
โอเคนะลุง เคยมานี่ ดูอยู่นั่นแหละ ไปแล้วครับวันพรุ่งนี้นายพรุ่งนี้จะมากินฟรีอีก
สายแน่ ขาดทุนยับเยินแล้ว